สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 23 แล้วนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ก็ต้องคิดนิดนึงนะครับ ก็มาถึง EP ที่ 23 แล้วนะครับไฟเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้ครับมาอยู่ที่นี่ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ มาได้ครึ่งทางนะครับสำหรับโครงการของ Y Series นะครับ ทั้งหมด ผมขอนับเป็น 36 วันแล้วกันนะครับ แต่จริงๆแล้วคงไม่ถึงนะครับ อาจจะแบบ 35 วันกว่าๆตีเป็น 36 เลยแล้วกันนะครับ ก็ 36 วันที่นี่ครับ วันนี้วันที่ 18 นะครับ ที่มาอยู่ที่นี่ครับ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ช่วงสักบ่าย 2นะครับ ที่นี่ก็ราวๆ ตี 1นะครับ ที่ไทยนะครับ ของวันจันทร์นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับสิ่งที่พบเจอวันนี้ครับ เมื่อเช้าที่ไปมานะครับ เมื่อเช้าไปเดินมาครับ ก็มาเดินค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆเดินตาม เดินไปดูเรื่องของลำธารแล้วก็ถ่ายรูปต่างๆนะครับ ก็เดินไกลพอสมควรครับ มันแบบต้องมีขึ้นเขาลงเขานิดๆหน่อยๆครับ เป็นเนินเนินไม่ได้สูงมากไม่ได้เดินยากมากนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นครับ ผมติดเรื่องนึงไว้ก็คือชื่อขนมครับ ที่บอกไว้นะครับอันนี้ครับคือขนมที่ผมบอกนะครับ ให้บังหน้าตัวเองเลยนะครับ ก็อันนี้ชื่อว่า Sour Patch นะครับ ก็ไปเช็คมาแล้วนะครับ Patch นะครับ Sour ก็คือ SOUR ที่เป็นคำว่าเปรี้ยวนะครับก็เป็นกัมมี่ครับ เป็นขนมกัมมี่ ผมไม่แน่ใจถ้าแบบใครไม่ชอบเปรี้ยวเนี่ยน่าจะต้องผ่านนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบเนี่ย เหมือนผมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกขนมอีกอย่างหนึ่งที่อร่อยพอสมควรนะครับ ที่อเมริกานะครับ ก็ recommend มาโดยนะเพื่อนชาวอเมริกันที่นี่นะครับว่าขนมนี้รสชาติโอเคนะครับ ถ้าชอบเปรี้ยวนะครับ ย้ำก่อนว่าถ้าชอบเปรี้ยวนะครับถุงนี้นะครับ ใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ ก็ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะครับ ผมกินไปไม่ได้เยอะมากครับ ราคาประมาณ 8 เหรียญนะครับ ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ 280 บาทครับ ก็ถือว่าไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกที่นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็โอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ของวันนี้นะครับที่ไปมา ก็มีเพื่อนชาวอเมริกันนะครับ ที่เขามาคลุกคลีกับกลุ่มพวกผมค่อนข้างบ่อยนะครับ เนื่องจากแบบตั้งแต่ กลุ่มที่แล้วนะครับ คือกลุ่มที่มาเป็น Y Series เขาเรียกว่า Co-host ที่แล้วนะครับ ก็เป็นช่วงปลายปีที่แล้ว เขาก็เหมือนมาจอยตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วนะครับ ก็ เหมือนมาอาสามาช่วย แนะนำสถานที่แนะนำเรื่องของกิจกรรมต่างๆ ที่นี่นะครับ เนื่องจากเขาเป็นศิษย์เก่าของ ยูคอนนะครับ ก็เพิ่งจบเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ก็ วันนี้นะครับเขาพาไป เรียกว่า hiking ครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้หนักเหมือนที่คาดการไว้นะครับ คือเหมือนแบบเดินเขาเดินป่าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่า อันนี้เป็นเหมือนเดิน ขึ้นเนินที่ไม่ได้สูงมากไม่ถึงกับเขานะครับ แล้วก็เดินไม่นานครับ ประมาณ ไป1ชั่วโมง กลับ1ชั่วโมงประมาณนี้ครับ ไม่ถึง1ไป40นาทีกลับ40นาทีมั้งครับประมาณนี้นะ ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน แล้วก็มีหยุดถ่ายรูปกันบ้างนะครับ ก็จริงๆก็อาจจะไม่ถึงนะครับ อาจจะแบบ หลักเดินเดินให้ได้เดินจริงทั้งหมดน่าจะไม่เกิน ชั่วโมง10นาทีประมาณนี้นะครับ ช่วงเวลาที่ได้เดินนะครับ ก็ ชิลๆประมาณนึงครับ เพราะอากาศค่อนข้างดีครับ ลมดี แล้วก็ไม่ร้อนมากครับ ก็ร้อนตอนจะกลับนะครับ ประมาณ 11โมงกว่านะครับ ตอนที่กลับก็ค่อนข้าง แดดออกพอสมควรนะครับ ก็ร้อนนิดหน่อย แต่โดยรวมดีครับ เพราะว่าลมที่นี่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ลมค่อนข้างเย็น ส่วนช่วงก่อนหน้าที่แดดจะออกนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ ไม่มีแดดแล้วก็ไม่ได้หนาวจนเกินไปครับ ก็น่าจะประมาณ10ปลายๆองศาครับ ก็ชิวๆครับ ก็ ไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวนะครับ ก็ชิวๆนะครับ เพราะอากาศมันค่อนข้างโอเคนะครับ ที่นี่ก็ คิดว่าหลังจากนี้ก็น่าจะอากาศประมาณนี้แล้วนะครับ ก็คงไม่หนาวไปกว่านี้ครับ ก็จะมีฝนตกบ้างนิดหน่อยครับ ก็ต้องระวังก็คือ อาจจะต้องพกร่มนะครับ แล้วก็พกเสื้อกันฝนประมาณนี้ครับ สถานที่ที่ได้ไปนะครับ มันจะอยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยยูคอนนะครับ อยู่ประมาณ10นาทีขับรถครับ ก็เพื่อนนะครับ ขับรถมารับแล้วก็ไปส่งนะครับ วนอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่ามีคนสนใจจำนวนหนึ่ง นะครับ แต่ว่าก็ พอดีเขามีรถกันทั้งหมด2คันครับ ก็คือมีคนที่นี่นะครับ2คนที่อาสาขับรถไปรับไปส่งพวกเรานะครับ ก็ พวกผมไปกันทั้งหมด17คนครับ ก็ ขับรถประมาณ2เที่ยวหรือ 2-3 เที่ยวนะครับ พอไปถึงแล้วนะครับ ก็ผมไปชุดแรกนะครับ ก็ต้องนั่งรอเพื่อนก่อนนะครับ ก็ รอเพื่อนอีก2เที่ยวกว่าจะมาคบกันก็เกือบ40นาทีได้นะครับ พอมาคบกันแล้วก็เริ่มเดินครับ ก็เดินขึ้นเขาครับ ขึ้นเนิน แล้วก็สักพักก็เป็นทางเรียบครับ แล้วก็เดิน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 ไปเรื่อยๆ ก็เดินกับเพื่อนชาวไทยนะครับ ก็ เดินไปคุยกันไปเรื่อยๆชิวๆนะครับ จนไปถึงเป็น ลำธารครับ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นต้นน้ำของคอนเนคติคัตเลยนะครับ ก็คือ คนที่คอนเนคติคัตเนี่ยก็ใช้น้ำกินน้ำดื่มนะครับ จากตรงนี้นะครับ ก็คือต้นน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นครับก็ เดิน ผมคิดว่าน่าจะเดินตามทางน้ำไปนะครับ แล้วก็ มันจะมี ทางลงอยู่ช่วงหนึ่ง ที่พอลงไปแล้วมันจะเป็นฟีลคล้ายๆน้ำตกครับ ที่นี่เขาเรียกว่าน้ำตกเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือเหมือนแบบ น้ำลงมาจากลำธาร ประมาณหนึ่งที่ไม่ได้สูงมากนะครับ ก็ มีถ่ายรูปนะครับกับเพื่อนๆ แล้วก็ ถือว่าได้ออกกำลังกายครับ เพราะเดินเยอะพอสมควรนะมันชั่วโมงกว่าๆก็ออกกำลังกาย แต่ก็ไม่ได้ถือว่าหนักมากครับ เพราะว่าก็อากาศค่อนข้างดี แล้วก็ไม่ได้ รีบเดินอะไรเยอะนะครับ มีขึ้นขึ้นลงลงเยอะหน่อย ก็แล้วก็ทางไม่ได้เรียบเนาะ อาจจะเป็นแบบ มีทางเป็นทางที่ต้องเดินบนหิน เดินบนหญ้าบ้างนะครับ แล้วก็อากาศก็ ค่อนข้างเย็นสบาย แล้วก็ด้วยความอยู่ใกล้แหล่งน้ำครับ ก็จะชื้นๆหน่อยนะครับ แล้วก็นั่งคุยกันสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยเดินกลับครับ ก็ เป็น โอกาสหนึ่งที่ได้มาเดินในลักษณะนี้ที่นี่ครับ ก็ คิดว่าไม่น่าจะหาได้ง่ายๆนะครับ ก็ อันนี้เขาก็พาไปนะครับ แล้วก็แน่นอนขากลับครับ ก็ นั่งรถ เพื่อนชาวอเมริกันกลับเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ขากลับก็จัดการง่ายดีขึ้นหน่อยๆนะครับ ก็เหลือ2รอบครับ2รอบก็คือมีรถ2คัน คันหนึ่งก็ประมาณ 8-9 คนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ไม่ใช่สิ รอบหนึ่งก็คือ 8-9 คนนะครับ รอบละ2คันนะครับ ก็คือคันละ 4-5 คนประมาณนี้ครับ ก็ หลังจากนั้นครับ ก็กลับมาแล้วก็ทานข้าวครับ พอทานข้าวเสร็จแล้วก็นี่ครับ ก็เพิ่งขึ้นมาพักบนห้องนะครับ ก่อนที่เดี๋ยวตอนเย็นน่าจะมีกิจกรรมต่อครับ แต่ว่า วันนี้ไม่น่าจะมีอะไรใหม่เพิ่มเติมแล้วครับ ก็ โดยรวมก็น่าจะประมาณนี้ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามี อะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมาอัดคลิปเล่าให้ฟังกันใหม่ครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับ สวัสดีครับ